ยายเป็นโรคมะเร็ง เขาก็บอกว่าเป็นขั้นสุดท้ายแล้วไม่มียารักษาแล้วมันไม่มีทางออกแล้ว สวัสดีค่ะ ยายชื่อยายจันทราปิตังฐาโน ปัจจุบันนี้ก็เจ็ดสิบสองปีแล้วร่วมนมัสการคริสตจักรพยัคฆภูมิใส ยายเป็นโรคมะเร็งเขาก็บอกว่าเป็นขั้นสุดท้ายแล้วไม่มียารักษาแล้วอะไรอย่างเงี้ยไม่มีชีวิตอยู่แล้วนะเอ้ยไม่รู้จะทำไงเอาเงินไปแนนสามสามหมื่นพอมันหมดแล้ว ก็มาเอาอีกอะไรอย่างเงี้ยก็จะขายนาเป็นเป็นผืนนานาตรงห้าไร่ก็ขายไปหมดแล้วขายใช้หนี้เขาอะ เงินเท่าไหร่ก็ไม่พอไปหาไสยศาสตร์ไปหาพระไปหาอะไรสารพัดที่จะไปก็ไม่หายดีมันไม่มีทางออกแล้ว ทีนี้พอมาเจอคนที่ประกาศข่าวประเสริฐนี่แหละ เขาบอกว่าไปเถอะพี่ดีๆอะไรอย่างเงี้ยคืออาจารย์ที่มหาสารคามยายถ้าก็ไปอยากไปอยากเห็นอยากเห็นไม่รู้เป็นไงอยากเห็นอยากเห็นไปไปไปผมจะพาไปดูแล้วเขาก็บอกว่าพาไปดูแม่ก็เลยไปกับเขาแลไปทั้งสามคืนเลย ไปคืนแรกก็ก็ไม่มีอะไร ไปอีกคืนที่สอง ที่หนึ่งอ่ะก็มานอนก็คืนที่สามเกิดการทดลองยายทำไม่รู้จักการทดลองเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยก็ฝนตกฝนมืดมาหมดเลยไปยังไงรถก็ไม่มีอะไรนั่นแหละไม่มีหลังคาอะไรเขาก็บอกว่าอย่างนี้ยายถ้าก็ไปอยากไปอยากเห็นอยากเห็นไม่รู้เป็นไง ตอนนั้นคริสตจักรพระเจ้าคุณใสคืนคืนสุดท้ายอาจารย์ลีกับพวกที่ไปด้วยกันก็วิ่งไปหาแม่เออไปฐานเผื่อแม่ก็ล้มลงแม่ไม่รู้จักว่ามันเป็นไงหรอกล้มลงแล้วเขาก็เขาก็เฝ้าแม่อยู่นั่นแหละพอลุกขึ้นมา แล้วก็มาบ้านอีกแหละ ตีเที่ยงคืนไปตีหนึ่งแล้วตอนมาแม่ก็นอนอยู่ นอนอยู่นอนหลับอยู่ มันเคลิ้มเคลิ้มไปอ่ะไม่รู้แสงเงินแสงทองแสงเพชรนินจินดาอะไรไม่รู้ ตรงมาเต็มไปหมดเลยแม่ก็บอกว่านี่อะไรนี่อะไรนี่อะไรแม่ไม่รู้ว่าพระเจ้าเนาะ แล้วเราก็มากอดเอาอย่างนี้ วันนี้ตื่นขึ้นมา แม่ตัวเบาไปหมดเลย เราไปหาหมอก็พาไปเอ็กซเรย์เขาก็บอกว่าไม่มีนะโรคไม่มีโรคนะป้าป้าไม่ไม่มีโรคเลยเนี่ยโรคหันซ้ายหันขวาหันไปทุกที่หันไปดูทุกที่เขาบอกลำโพงข้างหลังเขาบอกว่าคุณป้าไม่มีโรคนี่โรคแม่หายไปไหนก็ไม่รู้ตัวเบาไปหมดเลย ตั้งแต่อายุห้าสิบแปดปีใช่ไหม ปัจจุบันนี้ก็เจ็ดสิบสองปีแล้วก็ยังมีชีวิตอยู่ก็ขอบคุณพระเจ้า ที่เห็นยายจันทราได้เป็นพยานทุกวันนี้ยายจันทราก็ชื่นชมดีในพระเจ้าชื่นชมดีในพระองค์ก็ขอบคุณพระเจ้าที่ยายจันทรามีชีวิตอยู่ก็เพราะพระเจ้าความลำบากความทุกข์โรคภัยก็ไม่มีอะไรเงี้ยก็พระเจ้ารักษาได้ส่วนมนุษย์ทำไม่ได้แต่พระเจ้าทำได้ ก็ขอบคุณพระเจ้าขอพระเจ้าอวยพรทุกท่านนะคะ ดูคนนั้นที่เขาหายพระเยซูทรงรักษา ตามพระสัญญาที่ทรงประทานให้ ไม่มีเหลืออะไรแล้วที่ยากเกินไป มาร่วมใจเชื่อในพระเยซู มาร่วมใจเชื่อในพระเยซู